สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ AutoPulse ช่องของคนรักรถและการรีวิวรถใหม่แบบเจาะลึก วันนี้เราขอเปลี่ยนบรรยากาศจากการรีวิวรถยนต์มาพูดถึงเรือชื่อดังของประเทศไทย นั่นคือ HTMS Bang Rachan รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งถือว่าเป็นเรือที่มีบทบาทสำคัญในด้านการเดินทางและการปฏิบัติภารกิจต่างๆ ทั้งในเรื่องขององค์การพัฒนารูปลักษณ์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่ล้ำสมัย HTMS BangRachan ได้ถูกออกแบบใหม่เพื่อให้เข้ากับความต้องการและความท้าทายในปี สองพันยี่สิบห้า มาเริ่มต้นทำความรู้จักกับเรือลำนี้ไปด้วยกันเลยครับ HTMS BangRachan สองพันยี่สิบห้า มีความโดดเด่นที่ยกระดับมาตรฐานขึ้นจากรุ่นก่อนหน้าอย่างเห็นได้ชัด โดยมีการปรับปรุงทั้งภายนอกและภายใน เริ่มต้นที่เครื่องยนต์ซึ่งได้รับการพัฒนาใหม่หมดจด โดยใช้เครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบคู่ขนาดใหญ่ที่สามารถให้กำลังสูงสุดได้อย่างมีประสิทธิภาพ พร้อมทั้งระบบส่งกำลังที่ลื่นไหลและแข็งแกร่ง ทำให้การขับเคลื่อนในทะเลเป็นไปอย่างราบรื่นและทรงพลัง ไม่ว่าจะเป็นการเดินเรือในระยะใกล้หรือระยะไกล HTMS BangRachan ก็พร้อมที่จะให้ความมั่นใจในทุกการเดินทาง และด้วยการออกแบบที่ช่วยเพิ่มความประหยัดเชื้อเพลิง เรือลำนี้จึงสามารถเดินทางได้ไกลยิ่งขึ้นโดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยครั้ง ภายในของ HTMS BangRachan ถูกออกแบบมาให้มีความกว้างขวางและสะดวกสบายมากขึ้น โดยมีห้องควบคุมและพื้นที่สำหรับลูกเรือที่ได้รับการจัดสรรอย่างลงตัว เบาะที่นั่งถูกปรับให้เหมาะสมกับการใช้งานในระยะยาว พร้อมทั้งระบบควบคุมที่ใช้งานง่ายเพื่อความสะดวกในการบังคับเรือ นอกจากนี้ยังมีพื้นที่จัดเก็บสัมภาระที่เพิ่มขึ้น ทำให้สามารถบรรทุกของสำคัญได้มากขึ้นโดยไม่ส่งผลกระทบต่อสมรรถนะการทำงาน ด้านเทคโนโลยี HTMS BangRachan มาพร้อมกับหน้าจอควบคุมกลางที่ทันสมัย รองรับการเชื่อมต่อกับระบบต่างๆ เช่น Apple CarPlay Android Auto และยังมีระบบเครื่องเสียงระดับพรีเมียมเพื่อความบันเทิง เรื่องความปลอดภัยก็เป็นสิ่งที่ HTMS BangRachan ให้ความสำคัญไม่แพ้กันโดยเรือลำนี้มาพร้อมกับระบบช่วยเหลือการเดินเรือขั้นสูง เช่นระบบเตือนการชนล่วงหน้าระบบควบคุมเสถียรภาพอัตโนมัติและกล้องมองภาพรอบทิศทางที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะเดินเรือในทุกสถานการณ์ อีกทั้งยังมีระบบสื่อสารที่ทันสมัยและพร้อมใช้งานในกรณีฉุกเฉิน สรุปแล้ว HTMS BangRachan รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นเรือที่ได้รับการพัฒนาขึ้นมาเพื่อตอบสนองต่อการใช้งานที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติภารกิจการเดินทางหรือการใช้งานในชีวิตประจำวันความลงตัวระหว่างสมรรถนะความปลอดภัยและความสะดวกสบายทำให้เรือลำนี้เป็นตัวเลือกที่ยอดเยี่ยมสำหรับผู้ที่กำลังมองหาเรือที่มีคุณภาพสูง ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม AutoPulse อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ